เจอไหม ฮะ เจอไหม เจอไหมล่ะ ให้ช่วยไหม ออสติน เจอไหม ตายแล้ว หายแล้ว ไปไหนล่ะ เจอยัง <laughs> ออสติน <laughs> ไปกินข้าวดีกว่า <laughs> ออสติน เจอยัง ให้ช่วยไหมเนี่ย ฮะ บูไปกินข้าวเฉย ความพยายามทำไมน้อยแท้ สุดหล่อ หาของเล่นไม่เจอ ไปกินข้าวดีกว่า <laughs> ออสติน ออสติน โอ้ไม่สนใจเลยเว้ย เจอยัง ออสติน ออสติน เจอยังของเล่นน่ะ ไม่สน ไม่สน ไม่สนเว้ย ไม่สน ความพยายามคือน้อยแท้ ออสติน ไม่สนเว้ย ไม่สน เรียกเข้าไป เรียกเท่าไหร่ก็ไม่สน <laughs> ของเล่นเสียซ้ำ หาพอพอเลย กินข้าวดีกว่า ประมาณนี้เลย สุดหล่อ <laughs> สุดหล่อประจำบ้าน ออสติน